สวัสดีครับผมริ Motobigbike Thailand นะครับ วันนี้เราจะเอาเจ้า GPX Demon GR 200R นะครับ ไปเปลี่ยนน้ำมันเครื่องกันนะครับ ครับวันนี้เราก็จะไปเปลี่ยนน้ำมันเครื่องนะครับ เป็น Valvoline VR วัน Racing Oil นะครับ สิบ ดับเบิลยู สี่สิบ นะครับ Valvoline ก็เป็นน้ำมันเครื่องจากประเทศอเมริกานะครับ ต้องบอกว่าคุณภาพสูงมากครับ แล้วก็มีเทคโนโลยีเปานะครับ เปานี่เป็นเทคโนโลยีที่น้ำมันเครื่องออกมาแบบได้คุณภาพสูงนะครับ ตอนนี้เราจะมา test ความรู้สึกก่อนเปลี่ยนกับหลังเปลี่ยนนะครับ นี่ก็ผมขี่อยู่ที่เกียร์สี่นะครับ เดี๋ยวเรามาดูอัตราเร่งนะครับ นี่ก็เกียร์สามอัตราเร่งก็จะประมาณนี้ครับ เราจะจับความรู้สึกก่อนเปลี่ยนกับหลังเปลี่ยนไว้นะครับ เราก็จะใช้ของดีกันเลยนิดนึงนะครับ ในราคาที่จับต้องได้นะครับจำความรู้สึกไว้นะครับ ก่อนเปลี่ยนกับหลังเปลี่ยนจะเป็นยังไงนะครับ ก็ถือว่าเร่งดีอยู่นะครับ แต่ว่าเดี๋ยวเรามาลองสัมผัสแบบหลังเปลี่ยนนี่มันจะ feeling เหมือนเดิมไหมนะ เอารถขึ้นเลยไหมเนี่ยปึ๊บฝากรถขึ้นหน่อยครับครับนี่ก็จะเป็น Valvoline VR วัน Racing Oil นะครับ สิบ ดับเบิลยู สี่สิบ นะครับ เป็นน้ำมันแบรนด์จากสหรัฐอเมริกานะครับ นี่ครับขวดมัน ก็เป็นน้ำมันเครื่องสังเคราะห์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ที่ผสมตัวเปานะครับ เปาเนี่ยก็จะเป็นน้ำมันสังเคราะห์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่คุณภาพสูงนะครับ แล้วก็ทำให้เหมือนประสิทธิภาพน้ำมันเครื่องเนี่ยดีเยี่ยมในทุกสภาวะนะครับ นี่ครับกำลังถอดเปลี่ยนน้ำมันเครื่องนะครับตัวนี้ แล้วก็หลักๆนะครับตัวเนี้ย VR วัน Racing นะครับ ตรงนี้ก็คือช่วยปกป้องเครื่องยนต์แล้วก็ปกป้องเกียร์แล้วก็เครื่องยนต์สะอาดนะครับ ตัวนี้ อย่างถ้าเราเปลี่ยนเนี่ยมันก็จะรู้สึกว่าเกียร์มันลื่นขึ้นนะครับ แล้วก็เปลี่ยนเกียร์ได้แบบลื่นง่าย ๆ แล้วก็นะ ก็เป็นน้ำมันเครื่องอ่า Ultra Synthetic สังเคราะห์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ผลิตจากเทคโนโลยีขั้นสูงนะครับ โฟร์ Tech Ultimate นะครับ Chemistry นะครับ ผสมสาร Poly Alpha Olefin นะครับ หรือเปานะครับเนี่ยครับ มันช่วยเครื่องยนต์ให้มีกำลังแรงสูงสุด แล้วก็ปกป้องการเลื่อนถลายของคลัตช์ปกป้องพวกเกียร์อะไรเงี้ย ก็ต้องบอกว่ารถใหม่ก็รถใหม่ก็ถนอมนิดนึงเนาะก็ใส่น้ำมันเครื่องดีๆไปเลย แล้วก็ปกป้องชิ้นส่วนของเครื่องยนต์พวกแบบลดแรงเสียดทานอะไรเงี้ย แล้วก็เครื่องยนต์จะได้สะอาดไม่มีสะดุดเนาะ ลดการสะสมของคราบพวกเขม่าอ่าอย่างนี้แหละมาแล้วครับ เราจะมาสตาร์ทกันนิดนึงนะครับ เรามาลอง test กัน ก็หลังจากเปลี่ยนน้ำมันเครื่องนะครับ Valvoline วี อาร์ วัน Racing Oil สิบ ดับเบิลยู สี่สิบ นะครับ รู้สึกว่ารถมันไหลขึ้นนะครับ แล้วก็ อ่าอัตราเร่งนี่ เหมือนจะดีขึ้นนิดนึงนะครับ ตัวนี้ โอ้เกียร์นี้ไม่ต้องบอกครับ นุ่มขึ้นเลยครับ เข้าเกียร์ง่ายด้วยนะครับ ตัว GPX Demon นี่ก็ปกติเข้าเกียร์ง่ายอยู่แล้วนะครับ เจอน้ำมันเครื่องตัวนี้ก็สบายใจได้ครับ เกียร์ขึ้นเกียร์ลงเหมือนจะตบลงแบบง่ายขึ้นนะครับ โอ้โห เกียร์นี่ ผมรู้สึกว่ามันตบ เล่นละมุนขึ้นนะครับ อ๋ออัตราเร่งนี่เราตรงไปต่อเลยนะครับผมใช้ได้ใช้ได้ น้ำมันจะหมด เดี๋ยวค่อยเติมครับ โอ้รู้สึกว่าขี่สนุกขึ้นนะครับ หลังเปลี่ยนน้ำมันเครื่องแล้วก็ เกียร์นี่มันนุ่มขึ้นจริงๆครับ อันนี้อันนี้สังเกตได้เลยว่าเวลาตบเกียร์เพิ่มเกียร์เนี่ยมันนุ่มขึ้นนะครับ ก็โดยรวมผมว่าโอเคมากเลยนะครับ กับน้ำมันเครื่องอเมริกานะครับ คุ้มมากครับ แล้วก็ราคาจับต้องได้นะครับ ถอนเกียร์นี่ รู้สึกว่ามันต่อเนื่องมากครับ แล้วก็อัตราเร่งนี่ พุ่งพุ่งดีครับ ชอบชอบโดยรวมคือขี่สนุกขึ้นนะครับ อันนี้ โอเคครับ ขอจบการรีวิวน้ำมันเครื่อง Valvoline วี อาร์ วัน Racing Oil เท่านี้นะครับ ลองไป test กันนะครับ ถึงจะรู้ว่าดีจริงนะครับ